ครับผมต้มจืดผักกาด เดี๋ยวเราจะใส่ รากผักชีลงไปนะครับ
เอาเอาก้อนอันนี้ออก
นะครับใส่รากผักชีลงไป แล้วก็
น้องแล้วยกยกออก
นี่เลย
เอาก้อนออก
พริกกระเทียมใส่เข้าไปซะ นะครับ ใส่ไปเลย ใส่ผักกาดลงไป นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำอีกสักหน่อยหนึ่ง นะครับ เปิดออกไหมในกระติกน้ำมันก็ยาก
อืม
ติกน้ำยังเลยนะ
เด็กน้ำมันมีหยังเลยน่ะ
มีน้ำนี่ อืม จีซอน ฮะ สิต้ม จืดเอาดีกว่า
อืม
ได้สดน้ำดีอ่านะครับ ต้มจืด นี่ เร่งไฟ ใส่ไปไม่ยากข้าวเดียวแล้วเลย แล้วก็เติมซีอิ๊วขาว ใส่เข้าไป นะครับ โอเคแค่นี้รู้เรื่อง ไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับ ไม่เป็นไร
บ่ได้อัน บ่ได้ซื้ออันผักทุกอย่างทุกอย่างออกมาซื้อที่ตลาดอันนั้น ที่ตลาดอันนั้น
อืม
ซื้อผักทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างซื้อร่วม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 กัน แล้วก็ซื้อ อันหมูกระดูกหมูมา เอามาต้มจืด
ใส่หมูสับเลย
ซื้อมา
แม่น
ต้มจืดจะจะ
ได้กระดูกก็ดีแล้ว
หืม
ได้กระดูกดีแล้ว
เออ แล้วก็ดู เอามาต้มจืดใส่ ซีอิ๊วใส่อันนี้ หักจะเอาผักหลายๆเลยล่ะ
รายการ
ต้มใส่หม้อนึงเลย
อืม
ใส่ซีอิ๊วต้มจืดใส่ซีอิ๊วใส่ แม่ ใส่ซีอิ๊วใส่ผักต้น
รสดีห้องกับบ่มีเลยเนาะ
จังได้เหรอกูบ่หูนี่
บ่มีบ่มีหรอกหมด
คือคนบ่เห็นรสดี
บ่มีบ่มีหมดตัวนั้นหมดน่ะ
เท่านั้น เบิดก็บ่เห็นเสีย
รสดีหมดแล้วก็ใส่ผงนัวแทนไม่เป็นไรอร่อยเหมือนกันครับใส่เลย นะครับ นัวเลย แซ่บเพื่อน ใส่รสไปยังเราโดนกินทีนึงก็ไปยังครับผงชูรส
โดนกินทีนึงบ่เป็นหยังเนาะ
เสร็จครับแค่นี้ถือว่าได้การแล้ว อร่อยเรียบง่าย แกงจืด แค่นี้ก็ได้การไม่ต้องไปเจียวกระทงกระเทียมอะไรใส่หรอกครับแค่นี้แหละ อร่อยแล้วเดี๋ยวก็โรยหน้าด้วยผักชีอีกครั้งหนึ่งครับ ต้มจืดแบบเรียบง่าย